เจอปัญหามันไม่สวยมันต่ำเตี้ยดีมันแข็ง
นะครับ แต่ที่ผมเห็นนะครับ ตอนนี้ครับ ข้าวสูงสวยครับ ใบตั้งดีมากเลยอ่าทำไมถึงสวย
ใช้โฟทีตัวนี้ครับ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ วันนี้มายืนอยู่ที่บ้านแม่กลางหลวงนะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ด้านหลังผมนี้เป็นนาขั้นบันไดครับนี่ครับ นาขั้นบันได แต่ถ้าหัวใจขอแค่ขั้นเวลา โอเคไหมฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับ ยืนรอเราอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อน
ชื่อเล่นชื่อโต๊ะครับ
พี่โต๊ะเนาะ
ครับ
นาขั้นบันไดกี่ไร่
ทั้งหมดเจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่นะครับ ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ผักพื้นเมืองครับ
พันธุ์พื้นเมือง
ครับ
ปกติกี่เดือนเก็บเกี่ยว
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนเก็บเกี่ยว
ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับอ่าทำมาหลายปีแล้วเนาะ
ครับ
เจอปัญหาอะไรบ้าง
เจอปัญหามันไม่สวย ไม่สวยมันต่ำเตี้ย
อ่า นะครับ
ดีมันแข็งรากรากนี้มันไม่ไป
อ่ารากมันสั้นเหรอ
รากมันซ้ำ
อ๋อ ดินก็แข็งด้วย
ครับ
แล้วผลผลิตเจ็ดไร่เราได้ข้าวเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบหกลูกครับ
ห้าสิบหกกระสอบ
ครับ
โอ้ก็ก็ก็น้อยมากเลยนะนะครับ
น้อยมาก
ตันกว่าๆเอง
น้อยมาก
นะครับ นะครับเพราะว่ากระสอบหนึ่งประมาณสามสิบกว่าโลได้ไหม
เออได้ครับสามสี่โลเนาะ
อ่าเนาะเนาะ
ปกติไม่กระสอบลูกใหญ่เนี่ยมันจะมีสี่สี่กิโลอะ
อ่าก็คูณออกมาแล้ว โอ้ก็ประมาณสองตันเองครับท่านผู้ชม
คูออกมาแล้ว ครับ
อ่ะโอเคนะครับ เอ่อ บอกว่าข้าวไม่สวย บอกว่าข้าวต้นเตี้ย รากสั้น ดินไม่ดี
ครับ
แต่ที่ผมเห็นนะครับ ตอนนี้ครับ ข้าวสูงสวยครับ นี่ครับ ใบตั้งดีมากเลยนะครับโรคพืชศัตรูพืชเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ข้าวสวยไหมตอนนี้
สวยมากครับ สวย
อ่าทำไมถึงสวย
ใช้ 4T ตรงนี้ครับ
อ่า ใช้คู่นี้เลยเหรอ
ใช้คู่นี้เลยครับ
นะครับทั้งโฟทีทั้งอะมิโนโกเนาะ
ครับ
ฉีดไปกี่ครั้ง
สามค้าครับ
สามครั้ง
ครับ
นะครับ มีคนหลาย ๆ คนบอกว่านะครับ พอเห็นราคาปุ๊บครั้งแรกเนี่ยเขาจะบอกว่ามันแพงพี่โต๊ะความรู้สึกของพี่โต๊ะเป็นไง
รู้สึกที่ผลที่ว่าซื้อมาตอนแรกนี้ตกใจเหมือนกันครับ
อ่า
นึกว่ามันแพง
อ่า
ฉีดไปฉีดไปแล้วนี่เออลดต้นทุนมากเลย ไม่แพงไม่แพง
อ่า ลดต้นทุนนะไม่แพง
ถูก ครับ ครับ
นะครับ ก็คือ
ได้เยอะ
อ่าได้เยอะเนาะ
ครับ
อ่า ฉีดได้พื้นที่ทั้งเจ็ดไร่เลยไหม
แทบจะไล่เลยครับ
อ่า ใช้แค่นี้เอง
ครับ
โอเคครับ ก็คือหนึ่งซองกับหนึ่งขวดเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> ประหยัดครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วประหยัดนะ
ประหยัด ครับ
โอเคอ่ะนะครับ แล้วความคุ้มค่าจากการฉีดพ่นไปสามครั้งเกิดอะไรขึ้นกับข้าวเรา
เข้าสวยมากเลยครับ
อ่า
ไม่มีปัญหาแล้วครับ
อ่า นะ นะครับ แล้วคิดว่าปีนี้จะได้ผลผลิตดีขึ้นกว่าเดิมไหม
เดี๋ยวเราดูที่ผลผลิตออกมาก่อน
อ่า
ครับ
โอเคนะ
ครับ
นะครับ แล้วมั่นใจว่าดีขึ้นกว่าเดิมไหมล่ะ
มั่นใจที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
โอเค
ดีกว่านี้เยอะครับ
อ่ะเอาใจช่วยพี่โต๊ะครับ อ่า ถือว่าเป็นอ่าเกษตรกรนะครับที่อยู่บนดอยนะครับ เป็นชาวปากกยอเนาะ
ครับ
อ่า ในเขตตรงนี้นะครับ วันนี้ผมณัฐพงศ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมาก เดี๋ยวพาไปชมอีกหลาย ๆ ดอยครับ ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โฟทีโฟทีโฟทีเกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดพ่นทางใบเรามาใช้โฟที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 เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้โฟที บ้านพี่ก็ฉีดกันแล้ว อยากเชิญน้องแก้วมาลองฉีดบ้าง ฉีดบนฉีดกลางฉีดล่าง ฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างถ้านวลน้องว่างเรามาช่วยฉีดกัน วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่ต้องไปคิดฉีดได้ทุกวัน ฉีดเช้าจะได้ผลดี ฉีดเช้าจะได้ผลดี ฉีดด้วยโฟทีโตสุดสายพันธุ์โฟทีโฟทีโฟทีเกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอลวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้โฟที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 เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอลวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดพ่นทางใบเรามาใช้โฟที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 เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอลวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้โฟที บ้านพี่ก็ฉีดกันแล้ว อยากเชิญน้องแก้วมาลองฉีดบ้าง ฉีดบนฉีดกลางฉีดล่าง ฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างถ้านวลน้องว่างเรามาช่วยฉีดกัน